ก็คือหลักฐานที่เรามีเนี่ยไม่ใช่เด็กพิเศษว่าไม่ได้เป็นเข้าคลาสเด็กพิเศษแล้วก็ไม่มีไป ว่าเป็นเด็กพิเศษนะว่านี้ ทางกทมก็ไม่ได้บอกว่าเขาเป็นเด็กพิเศษ ส่วนที่จะบอกว่าเขาเป็นเด็กพิเศษอาจจะเป็นการสังเกตซึ่งข้อนี้ต้องระวังว่าเรามีเด็กพิเศษอยู่ในโรงเรียนกทมหลายคน เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าทุกคนกลัวเด็กพิเศษไปหมดที่ประเด็นคืออยากให้ไม่อยากให้พูดตรงนี้ไปไงเพราะกลายว่าเดี๋ยวจะกลายว่าโอ้โหทุกคนกลัวเด็กพิเศษซึ่งไม่ใช่เลยว่าเด็กพิเศษต้องมีหลายรูปแบบว่าจะเอาตรงนี้เป็นประเด็นก็เดี๋ยวรอเรื่องการสืบสวนให้ชัดเจนแล้วกันว่าปัญหาเป็นอย่างไรนะครับรวมทั้งถึงเรื่องการบูลลี่ด้วยนะ ว่าเมื่อมันอาจจะเป็นคำที่แต่ละคนสังเกตซึ่งอาจจะมีมาตรฐานในการสังเกตแตกต่างไปครับว่าจริงแล้วคือเรื่องการตรงนี้คงต้องระวังพิเศษเลยโดยเฉพาะเรื่องการแบบกรณีที่แบบเอาอย่าง คงเรื่องการตรวจอาวุธคงต้องเข้มข้นขึ้นแล้วก็เราจะตรวจคงว่าตรวจแต่ก่อนเข้าโรงเรียนเลย ใช่ไหมแล้วก็รวมทั้งอุปกรณ์ต่างๆที่อยู่ในโรงเรียนก็ต้องระวังด้วยคือเช่นเรื่องกรรไกรเรื่องมีดทำอาหารที่อยู่ในโรงเรียนก็มี ก็อาจต้องมีการเก็บให้เป็นระเบียบนั่นคือในส่วนของการ ป้องกันเรื่องอาวุธ ซึ่งเดี๋ยวให้ท่านรองสนเดี๋ยวให้ออกนโยบายไปแล้วมันก็มีการตรวจแล้วแต่อาจจะไม่ได้แบบ100%ทุกวันว่ามันก็ในเรื่องของเวลาเรื่องของสิทธิของนักเรียนด้วยเมื่อกี้ผู้ปกครองก็ให้ข้อเสนอให้ดีนะว่าผู้ปกครองอาจจะมาช่วยกันดูด้วยก็ได้ ว่าบางทีอย่างเรื่องนักเรียนหญิงหรือว่าเรื่องอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นที่ต้องระวังเหมือนกันนะเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองคือการหาข้อมูลให้มันชัดเจนเช่นถ้าเกิดมีเกิดเหตุปุ๊บ หรือว่าสังเกตได้เด็กก็จะสังเกตเห็นพฤติกรรมต่างๆทำไงที่ให้เด็กกล้ามาบอกเรา หรือว่าครูแนะแนว ครูโฮมรูมเนี่ยสามารถจะ สังเกตพฤติกรรมที่ผิดปกติได้ เพื่อป้องกันเรื่องการอื่นต้องสร้างบรรยากาศที่ เด็กสามารถกล้ามาบอกเรื่องราวต่างๆรวมถึงก็ได้บอกผู้ปกครองด้วยว่าจริงๆแล้วผู้ปกครองเองก็อาจจะมีส่วนสังเกตหรือเด็กมันเล่าให้ฟังว่าเพื่อนเป็นอย่างนี้นะ ถ้ามีอะไรก็ขอให้มาบอกที่ครูว่าจะได้ช่วยกันแก้ปัญหาว่าความร่วมมือจากทุกส่วนก็เป็นเรื่องที่สำคัญก็เป็นเรื่องที่ต้องเน้นต่อไปเรื่องที่สามอาจจะเป็นเรื่องการเสริมสร้างหลักสูตรที่ ให้เด็กอาจจะ เรื่องจิตใจอ่ะคือเขาไม่ได้เน้นเรื่องวิชาการอย่างเดียวแต่เรื่องการ จัดดูแลเรื่องความรู้สึกเรื่องจิตใจ เรื่องการบอกปัญหาต่างๆให้ครูช่วยรับฟัง ก็จะเป็นเรื่องหนึ่งซึ่งนี่ก็จะเกี่ยวข้องกับหลายเรื่องนะเช่นเรื่องการเราแบ่งเบาภาระครูให้ครูมาอยู่นักเรียนให้มากขึ้นการคืนครูให้กับนักเรียน การลดภาระครูเรื่องการเงินเรื่องการทำบัญชีต่างๆ ก็จะส่วนหนึ่งที่ทำให้ครูมีเวลาอยู่กับ นักเรียนมากขึ้นนะครับก็บริบทต่างๆ ของชุมชนด้วย